กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยมากับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วภายใน 1 วันนะสำหรับวันนี้นะครับเป็นรถ Honda Jazz นะครับผมย้ำว่าคันนี้ทำได้ภายใน 1 วัน กับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Coat Pie นะฮะสำหรับคันนี้นะครับ coat 1ชั้นนะครับ ตัวล้อแม็กก็ coat นะครับ ตัวกระจกก็ทำนะฮะแล้วก็ตัวผิวเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับมีการเตรียมผิวแบบ เต็มประสิทธิภาพเช่นเคยนะฮะทุกๆคัน แต่ว่าคันนี้ก่อนที่เราจะเห็นความเงาอย่างนี้ เชื่อไหมครับ หลายๆคนคงทายว่ารถคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงเพิ่งเปลี่ยนป้ายดำมาแน่ๆ ผิดครับคันนี้ใช้งานมาแล้วทั้งหมด 3 ปีนะฮะแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีจากท่านเจ้าของนะครับ และท่านเจ้าของก็ตัดสินใจว่าอยากจะทำเคลือบแก้ว เลยถามกับทางเราว่าคันนี้สามารถเคลือบแก้วแล้วมันจะสวยไหมผมตอบได้ด้วยวิดีโอนี้นะครับ นี่คือนะครับรถ 3 ปีนะครับที่ตัดสินใจในการเคลือบแก้วณวันนี้ยังไม่เคยเคลือบแก้วที่ไหนมาก่อนนะครับ กับรถที่ท่านดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนะครับ เพียงแค่ ท่านดูแลดีนะครับรถจะออกมาสวยอย่างนี้ แล้วยิ่งเอามาเคลือบแก้วอีกนะฮะรถก็ยิ่งทำให้มีความสวยงามขึ้นไปอีก เพียงแค่ท่านลูกค้าคิดจะเคลือบแก้วรถก็มีความสุขแล้วฮะผมด้วยนะครับที่มีความสุขที่เห็นหลายๆท่านหลาย ๆ คนนะครับ ดูแลรถเป็นอย่างดีนะครับ บางคนดูแลดีกว่าร้านล้างรถอีกนะฮะสำหรับคันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะฮะไปรับไปส่งเลยผมอะไปรับกับตัวเองแล้วก็ไปส่งมาด้วยตัวเองนะครับ ตอนนี้กำลังจะ ไปส่งรถนะครับ อีกครั้งหนึ่งต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะ กับ โปรแกรมดีๆอย่างนี้นะครับ ไปรับไปส่งนะฮะขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่คอยติดตามรับชมรับฟังและให้ความสนใจนะครับในเนื้องานของผมนะใครที่อยากให้รถสวยรถเงานะครับ ติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้ รถจะสวยรถจะเงาเพียงแค่ท่านลูกค้าคิดแค่จะเคลือบแก้วรถมันก็เงาขึ้นแล้วนะครับ วันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมไปกับภาพความสวยงามเงางามแบบนี้ไปก่อนวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ